สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tingly FreeStyle นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนี่เจ้าจักรยานที่อยู่ข้างหลังผมนี่เลยนะครับเสือหมอบนะครับยี่ห้อ Wisp นะครับ VISP ตัวนี้คือตัว Wisp Bamba นะครับปี 2023 ตัวนี้เลย ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าวิสตัวเนี่ยครับผมยืมแฟนผมมารีวิวนะครับก็หลังอานเตี้ยมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสเปคตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ปัจจุบันนะครับราคาของเจ้า Wisp Bamba สีขาวตัวนี้นะครับอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับเขาลดราคามาแล้วนะเพื่อนๆเมื่อประมาณปลายปีก่อนกับต้นปีนะครับราคาเจ้าตัวนี้สูงถึง 32,900 บาทณวันนี้นะครับปี 66 นะครับหรือ 2023 นะครับราคาลดลงไป 3,000 บาทเหลือ 29,900 บาทเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสเปคจักรยานคันนี้เป็นยังไงไป ซึ่งตัวนี้นะครับสเปคที่เพื่อนๆจะได้ไปนะครับเป็นชุดขับ 105 แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่เต็มกรุ๊ปนะครับตัวนี้ครับตัวตีนผีเป็น 105 นะครับ ตัวสับจานหน้าเป็น 105 นะครับแต่ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แล้วก็นี่เลยครับตัว shifter ครับตัวออกคำสั่งเกียร์นะครับเป็น 105 มาแล้วนะ ไซส์ของจักรยานคันนี้นะครับเป็นไซส์ 44 นะครับก็เป็นไซส์เล็กสุดเนาะเป็นจักรยานของแฟนผมเองนะครับก็เลยเอามารีวิวนะครับส่วนจานหน้าครับเป็นจานยี่ห้อ Pro Wheel นะครับนี่ส่วนโซ่นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อของ KMC นะครับ ขาจานนะครับเป็นของยี่ห้อ Victor นะครับ ล้อที่ได้มานะครับนี่ ล้ออลูมิเนียมนะครับนี่เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับยี่ห้อ SL นะครับ ลักนักยาง CST นะครับก็เป็นแบรนด์ลูกนะครับของทาง Wisp นั่นเองนะครับในส่วนของเจ้ารถคันนี้ครับเป็นดิสเบรกนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นดิสเบรกแบบดึงสายนะยังไม่ใช่เบรกแบบไฮดรอลิกนะครับซึ่งตัวเบรกอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็ไม่ใช่เบรกของทางชิมาโน่นะครับเป็นเบรกของยี่ห้อฟันวันนะครับผมอ่านไม่ผิดนะครับเบรกหลังก็เหมือนกันนะครับก็เป็นดิสเบรกนะตัวนี้ก็จะมีบอกยี่ห้อเขาว่าแบมบ้านะครับเป็นสีขาวนะครับแล้วก็สติกเกอร์เขาจะเป็นสีออกเงินๆนะเพื่อนๆเบาะนุ่มสบายเลยครับยี่ห้อ SL นะครับ ส่วนแฮนด์ครับเป็นแฮนด์ของยี่ห้อ Wisp เขาเองเลยนะครับนี่ ซึ่งน้ำหนักทั้งคันของเจ้าคันนี้นะครับ เป็นไซส์ 44 ไซส์เล็กสุดนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าจักรยานยี่ห้อ VISP BAMBA เนี่ยนะครับ รุ่นปี 2023 นะครับ เป็นจักรยานที่ดีในการเริ่มต้นนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อไปนะครับ ไปเริ่มปั่นกัน ในราคาที่ต้องบอกว่าคุณได้ shifter สับจานตีนผีนะครับ เป็นของ Shimano 105 แล้วเนี่ยค่อนข้างคุ้มมาก ๆ เลยครับ กับในราคา 29,900 บาทนะ ยังไงฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ใครชอบก็กดไลค์นะครับ ยังไงฝากกด subscribe และติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ